หนทางพารวย หนทางพารวย คิดเป็นก็เป็นสุขได้ คิดได้ก็มีแต่ร่ำรวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปดูการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับ 7 กลุ่มเสี่ยง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และแพทย์หญิงอังคณาอุปพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับ
ท่านเลขาคะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าไข้หวัดใหญ่นั้นเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ อาการและความรุนแรงของโรคเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยต้องเรียนว่าถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นอายุเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวต่างๆหรือเป็นคนท้องเป็นเด็กเนี่ยอาการของโรคไข้หวัดใหญ่อาจจะรุนแรงและถึงชีวิตได้ดังนั้นในทุกๆปีเราก็จะมีการจัดวัคซีนเนี่ยเพื่อให้กลุ่มเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยได้รับวัคซีนเพื่อการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ประจำปีนะครับ
ดังนั้นการได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่จึงสำคัญมากนะคะ เพราะว่าจะช่วยป้องกันโรคได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับในทุกๆปีเนี่ยทางราชการก็จะจัดวัคซีนที่คิดว่าจะเป็นตัวที่จะแพร่ระบาดและถึงแม้ตัวที่ไม่ใช่แพร่ระบาดเนี่ยก็จะช่วยลดความรุนแรงลงเพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ยังมีประโยชน์นะครับจากการได้วัคซีนตัวนี้
ผอ.คะสำหรับ 7 กลุ่มเสี่ยงที่เราต้องการให้เขาได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยเร็วเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
อันแรกเลยก็จะเป็นคนท้องนะคะ คนท้องตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป อันที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มเด็กเล็กค่ะ ตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ขวบนะคะ อันที่ 3 ก็จะเป็นกลุ่มโรคเรื้อรังค่ะ ก็รวม COPD โรคหัวใจ โรคไต โรคเบาหวาน อันที่ 4 ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ อันที่ 5 ก็จะเป็นทาลัสซีเมีย หรือว่าโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ อันที่ 6 ก็เป็นโรคอ้วน อันที่ 7 ก็จะเป็นโรคสมองพิการ แล้วก็แบบไม่สามารถไปไหนได้ 7 กลุ่มเสี่ยงค่ะ
ที่อำเภอพระพุทธบาทเนี่ยมีการกระจายวัคซีนให้ทั่วถึง 7 กลุ่มเสี่ยงอย่างไรบ้างคะ
ก็จะมีเพจของโรงพยาบาลพระพุทธบาทนะคะ อีกอันหนึ่งก็คืออสม.จะเป็นกุญแจสำคัญค่ะ เพราะอสม.ก็คือชาวบ้าน แล้วก็จะรู้ว่าบ้านไหนมีเด็กเล็ก บ้านไหนมีคนไข้ติดเตียง บ้านไหนมีโรคเรื้อรังเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยกันนำคนไข้เหล่านั้นมารับวัคซีน แต่ละพื้นที่ก็จะมีกลุ่มเสี่ยงอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว เราจะตามหากลุ่มเหล่านี้ได้โดยผู้อำนวยการรพสต.ทุกแห่งจากพื้นที่ค่ะ ส่งขึ้นไปสปสช.เพื่อส่งวัคซีนลงมาที่โรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลก็จะส่งผ่านไปโดยพยาบาลชุมชนที่อยู่ศูนย์สุขภาพชุมชนนะคะ ก็จะส่งต่อไปที่รพสต.ค่ะ เราได้รับจัดสรรมา 5,000 โดสนะคะ ตอนนี้เราฉีดไปได้ 2,700 โดสแล้วค่ะ มากกว่า 50% แล้วค่ะ ก็เชิญชวนให้ พวกเรานะคะชาวบ้านชาวอำเภอพระพุทธบาทนะคะดูแลบุคลากรในอำเภอของเรานะคะใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็เชิญชวนมานะคะเหลืออีกถึง 31 สิงหานี้แล้วค่ะ
ท่านเลขาคะเรามีเป้าหมายในการให้บริการการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในปีนี้อย่างไรคะ
ปีนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 4.2 ล้านเข็มนะครับให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ อันนี้ต้องย้ำว่ากลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิ์นะครับประชาชนคนไทยทุกคนสามารถเข้ารับบริการได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เรียนประชาสัมพันธ์ว่าทุกๆปีในช่วงนี้ในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาจนกระทั่งถึงเดือนสิงหาเนี่ยก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวเราอยากจะรณรงค์ให้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยได้มาฉีดก่อน
แต่ก่อนไม่ได้ฉีดแล้วเขาเพิ่งจะสื่อสารเขาก็มาค่ะก็มาทุกครั้งที่อสม.จะไปบอกแล้วก็มีหนังสือทางรสพ.เขาไปด้วยค่ะอสม.เขาก็ไปบอกค่ะก็อสม.เขาบริการนะคะก็มากับเขาค่ะมารับมาส่งค่ะก็พอทราบบ้างอะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าป้องกันไข้หวัดใหญ่คือเราจะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ไม่เป็นอันตรายกับสุขภาพเราเอามาพึกไปข้างหนึ่งเขาก็มาผู้สูงอายุ65ขึ้นไปแล้วเขาก็มาฉีดกันนะคะ
สำหรับผมนี่เข้ามา ใช้บริการที่นี่สักประมาณ3 ปีแล้วก็ฉีดทุกปี จะส่งอสม.ไปแจ้งเราให้มาฉีดวันไหนอะไรที่ก็นัดมาอย่างที่มาวันนี้ก็ได้รับการนัดจากอสม.ครับแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับฉีดแล้วป้องกันได้เราจะไม่เป็นหวัดง่ายอะไรประมาณนี้เลยครับก็ได้ความรู้จากอสม.แล้วก็เจ้าหน้าที่ของอนามัยปกติแล้วถ้าฝนตกหรืออากาศหนาวๆเราก็ต้องป้องกันตัวเองอาจจะทำให้ร่างกายอบอุ่นหรือไม่ออกไปตากฝนอะไรประมาณนี้ครับก็อยากให้มาฉีดกันเนาะฉีดแล้วก็เราก็จะไม่เป็นหวัดง่ายแล้วถึงจะเป็นก็อาการจะไม่รุนแรงครับ
ท่านเลขาคะคนที่อยากไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ไปติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
โดยหลักง่ายๆคือท่านไปยังหน่วยบริการใกล้บ้านถ้าท่านอยู่พื้นที่ใกล้ที่เรียกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยท่านก็ไปตรงนั้นได้นะครับหรือไปโรงพยาบาลชุมชนที่ใกล้หรือโรงพยาบาลจังหวัดที่ท่านอยู่ใกล้ถ้าในกรุงเทพมหานครก็อาจจะไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่าคลินิกชุมชนอบอุ่นในระบบของเราโดยที่ท่านไปที่ใกล้และสะดวกที่สุดครับขณะนี้วัคซีนก็กระจายไปทั่วประเทศแล้วนะครับ
อยากจะให้ท่านเลขาได้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่จำเป็นนะคะที่จะต้องมีการฉีดกันทุกปีนะคะ
ต้องเรียนว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยเรายืนยันนะมีความจำเป็นเพราะเป็นประโยชน์ทุกๆปีเนี่ยเราเสียกลุ่มเสี่ยงเนี่ยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่จำนวนหนึ่งเราก็คิดว่าด้วยมูลค่าที่เราซื้อวัคซีนมาฉีดเนี่ยเมื่อเทียบกับค่ารักษาที่เกิดจากการเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีความคุ้มค่านะครับก็เชิญชวนนะครับให้ทุกท่านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงตามที่คุณหมอว่าไว้เนี่ยได้กรุณามารับบริการอย่างหน่วยบริการใกล้บ้านครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาแล้วก็ผอ.มากๆนะคะขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย